ขออนุญาต ขออนุญาต สะบัดอวัยวะ <laughs> นะสะบัดอวัยวะก่อนอัดคลิปนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อคืนนี้นะครับ ช่วงเลยหัวค่ำมาหน่อยนึง ใครที่ตามโลกโซเชียลนะครับ ของผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านการย้ายตัวนะฮะผู้เชี่ยวชาญการซื้อขายตัวผู้เล่น คุณฟาบริซิโอ โรมาโนเจ้าของวลีฮิตนะฮะผู้โด่งดัง Here we go ฮ่าฮ่า Here we go เออเละถุยไอ้เฮียนั้นเพลงบอลโลกลิกกี้มาตินไอ้สัตว์ อันนี้ Here we go ของ ฟาบริซิโอโรมาโนช่วงแบบเลยหัวค่ำมาหน่อยนึงเนี่ย เดี๋ยวนี้ พี่เขาชอบล่อซื้อ นึกออกไหมฮะ คือเขาจะเขาจะยังไม่แบบไม่ Here we go ก่อน หรือไม่ breaking นะ breaking ก็ประมาณว่าข่าวด่วนเขาจะไม่ breaking นะไม่ here we go here we go นี่คือแบบประมาณว่าย้ายแน่ๆนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวนี้เขาจะมีล่อซื้อก่อนมีมีแบบว่ามีมีแย่มีมีสะกิดอ่าหรือมีเขี่ยแล้วมีกระตุ้นนะมีกระตุ้นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เล้าโลม <laughs> เขามีเล้าโลมก่อนนะอยู่ดีๆเขาก็ขึ้นภาษาอังกฤษนะฮะว่า Big Bomb Transfer Incoming อ่า Big Bomb ก็ Big ก็ใหญ่ Bomb ก็ระเบิดนะฮะ Transfer ก็ย้ายทีม Incoming ก็กำลังจะมาถึง ก็แปลนะฮะแปลเป็นไทยได้ว่าการย้ายตัวแบบระเบิดลูกใหญ่ กำลังจะมาถึงแล้วเขาก็ต่อได้ว่าเป็นผู้เล่นนะบอกใบ้ไว้ด้วยว่าเป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่าผมเห็นข่าวนี้ละอ่าโอ้โหเฮ้ย Big Bomb Transfer นะ Big Big Bomb Transfer เนี่ยนะครับคือตลาด มันปิดไปแล้ว แล้วมันเหลืออยู่เนี่ยไอ้ตลาดที่เหลืออยู่เนี่ยคือตุรกี กับ ซาอุดิอาระเบีย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ผู้เล่นที่มีโอกาสที่จะย้ายไปสองลีกเนี่ยสองประเทศเนี่ย มันมีไม่กี่คนนะครับก็ตีวงให้แคบก็เหลือแค่ ผู้รักษาประตูอย่างองเดรโอนาน่ากับ เอาตายบายินดีเพียงแค่สองคนนี้เท่านั้นเอง นะครับก็ก็ก็คาดไว้ว่า ก็คงจะหนีไม่พ้นองเดรโอนาน่าเพราะว่าดูทรงแล้วนะครับ นายทวารชาวแคเมรูนผู้นี้เมื่อวานเขาอยู่ เขาไปเล่นอุ่นเครื่องนะฮะเขาไปเล่นให้ทีมชาติแคเมรูนชนะสวิตด้วยนะฮะวันก่อน สามประตูต่อศูนย์อุ้ย clean sheet ได้ด้วย คือดูทรงแล้วเนี่ย นายทวารชาวแคเมรูนวัย ยี่สิบเก้า ขวบผู้นี้นะครับ น่าจะเสียตำแหน่งมือหนึ่ง ค่อนข้างแน่ นะจากการมาของ เซนเนอร์ลาเมง <laughs> นะเซนเนอร์ราเมนไม่ใช่ราเมงไอ้ตัดราเมงก๋วยเตี๋ยวนะครับจากการมาของนายทวารดาวรุ่ง มุ่งทีมชาติเบลเยียมนะครับก็ ทำให้ ตำแหน่งมือหนึ่งของโอนาน่าเนี่ยมันสั่นคลอน เท่านั้นไม่พอนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาโอนาน่าเนี่ยยังไม่ได้เล่นในยังไม่ได้ลงเฝ้าเสาในพรีเมียร์ลีกเลยสักนัดเดียวในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาใช้นายทวารมือสองอย่าง บายินดีเนี่ยเฝ้าเสาทั้งสามนัดโอนาน่าลงเล่นใน คาราบาวคัพ รอบสองนะฮะหรือประมาณว่ารอบคัดเลือกเนี่ยแล้วก็ไปเสียหมานะฮะไปไปทำเสียสองประตูเลยใครว่าประตูแรกไม่เกี่ยวนะฮะไปดูใหม่ประตูแรกก็พลาดประตูสองนี่นะฮะไม่ใช่แค่พลาดธรรมดาพลาดแบบน่าเกลียดเพราะฉะนั้นนะครับ มันหมดความชอบธรรมแบบสิ้นเชิง ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยองเดรโอนาน่าเนี่ย หมดความชอบธรรมมาตั้งแต่จบฤดูกาลแรกแล้วด้วยซ้ำ นะฤดูกาลแรกที่ลงเฝ้าเสาให้กับ ปีศาจแดงอ่ะฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ จริงๆมันหมดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ก็ลากยาวมา จนฤดูกาลที่แล้ว ฤดูกาลก่อนนะครับโอ้โห สุดท้ายอืม นะ ฤดูกาล สุดท้ายก็มาต่อฤดูกาลนี้ ซึ่งพ่อก็ไม่เข้าใจตุ้มเหมือนกันนะฮะว่า ปล่อยให้ลากยาวมาเนี่ย ถึงขนาดนี้ได้ยังไงเพราะผมพูดอยู่เป็นประจำว่า ถ้าย้อนกลับไปในยุคที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นผู้จัดการทีมอ่ะ แกเอาปังตอมาตัดหางปล่อยวัดไปตั้งนานแล้วผมพยายามทบทวนนะฮะถึง ผลงานของนายทวารผู้มั่นใจในในตัวเองมากอย่างโอนาน่าเนี่ยนะพยายามทบทวนพยายามแบบนึกถึงพยายามเฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่เฝ้าเสา มันยังอินในหัวใจ <laughs> ในหัวใจตัดนะครับคือพยายามทบทวนดูแล้วเนี่ยโอ้โห ผมพบว่าอะไรรู้ไหมฮะ คือผมเนี่ยขายวิญญาณให้ปีศาจแดงนะครับ เพราะว่าตัวเองเป็นสาวกของ อสูรสยองสามง่ามเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดสองคศนะ จนกระทั่งมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ย โอ้โหมัน มันมันร่วมร่วมสี่สิบปีอะนะครับมันร่วมร่วมเกินด้วยเกินสี่สิบปีด้วยนะตั้งแต่เชียร์มาเนี่ยนะครับผมผ่านนายทวารมานะตั้งแต่แกรี่เบรี่คริสเทอร์เนอร์เลซีลี่จิมเลตันปีเตอร์ชไมเคิล มาร์คบอสนิชนะฮะฟาเบียงบักเตสทิมฮาวเวิร์ดรอยแคโร มาถึงเอ็ดวินฟันเดอร์ซา ดาบิดเดเคอาไม่นับพวกมือสองที่โอ้โหอีกเพียบ ผมทบทวนดูแล้วผมประเมินดูแล้ว ไม่พบใครที่ห่วยแตกที่สุดในประวัติศาสตร์ เท่ากับองเดรโอนาน่านะครับขอโทษ นะ ไม่เคยพบใครที่แม่ง แย่ขนาดนี้มาก่อน คือลองนึกดูดิ ยิงตรงตัว บางทีก็ไปล้มแทนที่จะขยับขยับตัวไม่ต้องล้มก็ได้ นะครับ ลูกยิงเสาแรกลูกยิงมุมแคบแทนที่จะใช้ขาป้องกัน พยายามที่จะพุ่งล้มแล้วแม่งก็ลอดใต้หว่างรักแร้ นะบางจังหวะเขาเปิดมามึงก็รับกระชอกให้เขาซ้ำเข้า จังหวะที่เขาโยนลูก มาจากริมเส้นหรือเปิดลูกเตะมุมมา มึงก็ออกไปชกพลาดบ้างไปชนกับผู้เล่นทีมตัวเองบ้าง นะคือมันเยอะแยะมากมายลองไปนึกดูลองไปไล่ดูอ่ะ ง่ายๆเลยเข้าไปเลยใน YouTube อะไปดูไฮไลท์ที่โอนาน่ามันพลาดอ่ะโอ้โห มันไม่ใช่พลาดธรรมดานะครับ มันพลาดน่าเกลียดทุกลูกเพราะฉะนั้น มันควรไปนานแล้วนะครับและนี่เอาผู้รักษาประตูคนใหม่มาผมมองว่าแมนยู ซื้อเซนเนอร์รัมเมนมาเนี่ยเพื่อที่จะเป็นมือหนึ่งเลย ซื้อมาใช้เลยไม่ต้องลองไม่ต้องอะไรแล้วเอาวัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอนาน่า ถ้ายังอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนเดิมนะครับคุณต้องเป็นตัวสำรองนะแล้วดู พวกที่แบบเซลเซลอย่างพี่แกเนี่ย คงไม่อยากเป็นตัวสำรองแน่ๆนะครับมันก็เลยมีข่าวมาไอ้ Big Bomb Transfer ต่อมานะฮะต่อมาไม่นานก็มา breaking ว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับสโมสรในตุรกีชื่อว่าทรัพซอนสปอร์นะครับก็สามารถที่จะ ตกลงเงื่อนไขในการย้ายครั้งนี้ในรูปแบบของการยืมตัวได้เรียบร้อยแล้วทีนี้เหลืออยู่แค่เจ้าตัวจะตัดสินใจนะฮะตัดสินใจก็ง่ายๆเลยจะไปอยู่กับทรัพซอนสปอร์หรือจะอยู่ แย่งตำแหน่งมือหนึ่งกับเซนเนอร์ลัมเมนส์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ง่ายๆแค่นี้เองซึ่งแนวโน้มนะฮะจากการที่ผมวิเคราะห์เนี่ย คิดง่ายๆโอนาน่า นะมึงคิดง่ายๆมึงเอาหัวแม่ตีนคิดก็ได้ไอ้สัตว์ นะครับว่าเขาซื้อมาใหม่เนี่ย นะ ทำไมเขาถึงซื้อมาเขาไม่ได้ซื้อมากดดันมึง นะเขาไม่ได้ซื้อมาให้แย่งตำแหน่งกันไม่ใช่ เขาซื้อมาเพื่อที่จะเป็นมือหนึ่งคนใหม่เพราะว่าไอ้ของเก่าเนี่ย มันหลอยโถ้ยมันไม่ได้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นคิดง่ายๆ นะว่าจะอยู่ต่ออยู่สู้แย่งตำแหน่งหรือจะ ไปเล่นที่ตุรกีไปเฝ้าเสาที่ตุรกีไปเป็นหัวหมาที่นั่นแรงกดดันน้อยหน่อยนะครับระดับความยากมันก็ไม่ได้สูงส่งอะไรมากมายอยู่ที่นี่ไอ้เหี้ยมึงเจอแต่แบบพวกแบบตีนพระการนะฮะเจอแต่แบบดาวยิงดาวถล่มประตูทั้งนั้นนะครับไปอยู่ที่นู่นอาจจะเบาลงนะงานเบาลงอะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นนะก็ ดูแล้วนะครับ คือวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ พวกนักขงนักข่าวเขาก็หยุดพักผ่อน นั่งเขย่าหำด้วยความเร็วปานกลางอยู่กับบ้านก็ ถ้าไม่ถ้าไม่วันนี้นะก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ ที่โอนาน่าจะมีข่าวนะครับว่าตัดสินใจ ย้ายไปอยู่กับแทรบซอนสปอร์ในรูปแบบของการยืมตัวเนี่ยเห็นไหมก็ ซื้อมาแมนยูนี่ซื้อมาสักประมาณเท่าไหร่วะ สี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้าน นะครับก็เอาตรงๆนะตอนไปซื้อมาเนี่ยผมเชียร์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตราบาปอย่างหนึ่งของ ของของกูเองนี่แหละนะครับคือตอนนั้นน่ะ ถ้าเราจะจำกันได้ นะครับจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เด เค อาร์ ก็ไม่ไหว นะครับ เด เค อาร์ ก็พลาดบ่อยแล้วก็มีมีปัญหาเรื่องของค่าเหนื่อยที่มันทะลุเพดานไปไกลแล้วก็เจรจากันไม่ลงตัว ไอเราก็คิดเอาฟุตบอลสมัยใหม่ใช้เท้าไงแล้วก็ไปเห็นโอนาน่าในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ ลงเฝ้าเสาให้กับอินเตอร์มิลานเจอกับแมนซิตี้โอ้โหแม่งโดดเด่นแม่งใช้เท้าออกบอลขึ้นมาต่อบอลกับเพื่อนร่วมทีมเล่นแบบ power play แบบเหมือนฟุตซอลอ่ะ ไอเราก็เลยเคลิบเคลิ้มไปดิ เชียร์ใหญ่เลยบอกเฮ้ยเอามาเหอะแมนยูต้องเปลี่ยนแล้วต้อง move จาก เด เค อาร์ เด เค อาร์ แม่งอยู่มาสิบสองปีแล้ว เปลี่ยนได้แล้วนะเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างหาอะไรใหม่ๆบ้าง แม่ง ช่วง pre-season เนี่ยมันโดนยิงครึ่งสนามยังพอมีข้อแก้ตัวให้ได้นะครับแต่พอเปิดฤดูกาลมา เอาตรงๆนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำเลยด้วยซ้ำนะครับมันก็ เขาเรียกอะ ฉายแวว <laughs> นะ ฉายแววนะฮะมันก็ ออกอาการนะฮะแสดงให้เห็นแล้วว่าชิบหาย ไอ้บูมึงไปดูมายังไงวะเนี่ยตามึงแน่งแม่งโคตรถั่วเลยเฮียนะไปดูโอนาน่ามาแทน เด เค อาร์ แม่งหมูชิบหายอันนี้เรื่องจริงนะครับบางคนบอกโอ้โหด่าโอนาน่าเยอะเกินไปหรือเปล่ามันเหมือนเป็นกระโถนท้องพระโรง ก็ก็ดูเอาเถอะครับว่า คนเราเนี่ยเวลาผิดพลาดนะเขาเรียกว่าเป็นบทเรียน พอมีบทเรียนแล้วเนี่ยนะครับมันก็ต้องเอามาปรับปรุงเอามาแก้ไข นี่เขาเรียกว่าประสบการณ์ไง ประสบการณ์คือถ้าคุณมีประสบการณ์แล้วคุณก็จะไม่ผิดพลาด เหมือนที่คุณเคยผิดพลาด นะเคยผิดพลาดไปแล้วก็ไม่ควรจะผิดแบบซ้ำซ้ำๆซากๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เห็นจากนายทวาร ชาวแคเมรูนผู้นี้นะฮะ ผู้นี้ <laughs> คือแม่งผิด ผิดพลาดแบบ ผิดพลาดแล้วผิดพลาดอีกไม่รู้จะผิดพลาดไปถึงไหน นะพลาดง่ายๆพลาดโง่ๆ พลาดแบบโอ้โหเฟอะฟะซุ่มซ่ามปั้มเป๋อ คือพูดง่ายๆว่าครบเครื่องของความบรรลัย นะครับและไอ้ออกบอลด้วยเท้าที่แม่นยำเนี่ย ที่เราเคยเห็นเนี่ย แม่งหายไปไหนหมด นะยังไม่จบนะฮะมีหนำเนี่ย เอาเอาตรงๆนะก็ ชอบทำตัวเสลออีกนะครับอยู่ดีๆไปไปจัดกำแพง อยู่ดีๆไม่ใช่ไปจัดกำแพงไปไปไปสอนคนยิงฟรีคิก อยู่ดีๆ เซฟจุดโทษเนี่ยดวลจุดโทษไปไปเชิญชวนให้เขายิงอะไรอย่างเงี้ยไปหลอกเขา ไปอะไรแบบเนี้ยบางทีมันก็ มันมันดูแบบล้นๆเกินไปนิดนึง นะครับสถิติของโอนาน่าในการเฝ้าเสาให้แมนยู จนถึงณจุดนี้นะครับก็ลงเล่นลงเฝ้าเสาไปแล้วในทุกรายการเนี่ย หนึ่งร้อยสองนัดเสียประตูไม่เยอะฮะอันนี้แปลกเสียไม่เยอะ คือเสียแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบประตูเท่านั้นเองถุยนะฮะ ลงลงเฝ้าเสาหนึ่งร้อยสองเสียหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยแสดงว่าต่อต่อหนึ่งนัด มึงโดนเนี่ย หนึ่งจุดห้า ประตูคือโดนแน่ๆเนี่ยหนึ่งประตูอีกจุดห้าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไปวัดเอา นะฮะคิดดูดินะว่ามันสุ่มเสี่ยงขนาดไหนแล้วก็หนึ่งร้อยสองนัดนะครับที่เฝ้าเสา คลีนชีทได้ กระจุ๋มกระจิ๋มนะฮะแหม เกโรเกโรปิมากคือยี่สิบสี่นัดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นนะครับ ขายได้ขายปล่อยยืมได้ปล่อยยืมไปก่อนให้เขาไปสร้างความบรรลัยให้กับที่อื่นบ้างนะฮะไม่ใช่มาสร้างความบรรลัยให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแค่ทีมเดียว <laughs> เฮียดีใจชิบหายเลยสัตว์ออกไปก่อนนะออกไปก่อนคือต่อให้แมนยูต่อให้รูเบนอโมริมไม่ใช้อ่ะแต่ มันนั่งอยู่แถวนั้นมันก็ดู มันดูแบบหลอนๆยังไงชอบกลนะครับอันนี้ไอ้ที่พูดเนี่ย ไม่ใช่ไม่ได้อคติอะไรนะว่ากันไปตามผลงานจริงๆคือมันจะมีคนโลกสวยไง <laughs> คือมันจะมีคน คอยมาปกป้องแล้วไม่ไม่เข้าใจแล้วมึงไม่ดูเหรอ มึงไม่เห็นเหรอ ว่ามันพลาดอะไรขนาดไหนอะนะครับ นะ อ่ะ สุดท้ายนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยผลิตภัณฑ์ของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ เยลลี่มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับมันชี่สตอรี่นะครับแพ็กเกจ สวยงามสีสันนะฮะก็ฉูดฉาดนะครับนี่สีเหลืองเลยเป็นสีของ มะม่วงน้ำดอกไม้ส่วนรสชาติโอ้โหผมบอกแล้วนะฮะกินแล้วเนี่ยแม่งหยุดไม่ได้หนึ่งซองเนี่ยเจ็ดสิบเก้าบาทเขามี flash sale นะนะมันชี่สตอรี่นะฮะเนี่ย นะก็ออกมาเป็นแบบนี้ในซองก็จะบรรจุนะครับนี่ ก็คือเป็นเม็ดสี่เหลี่ยม นะฮะเป็นสี่เหลี่ยมแบบเป็นลูกเต๋า นะเป็นเม็ดลูกเต๋า ก็เป็นรสมะม่วงนะครับแล้วก็เคลือบน้ำตาลเคลือบน้ำตาลแบบบางๆ กินเข้าไปแล้วเนี่ย มันหวานหวานเปรี้ยวๆเดี๋ยวจะกินให้ดู รสรสมะม่วงอ่ะเอาง่ายรสรสมะม่วงน้ำดอกไม้เลยอ่ะเอาฮะ แต่มันหนืดหนืดหนึบหนึบ มันเป็นเยลลี่ไง เยลลี่แบบหนืดหนืดหนึบหนึบ แต่ไม่ติดฟันนะ อืม อืมเนี่ย ทำจากเนื้อมะม่วงแท้ mango gummy gluten free vegan friendly อ่าเยลลี่มะม่วง มันชีนะครับ flash sale นะฮะซองละ แค่เจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นสั่งซื้อได้ที่ TikTok Shop Shopee ผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ทุกท่านว่าแล้วขอขอตัวกินต่อไม่อร่อยจริงไอ้สัตว์